สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 13 กุมภาพันธ์ 2569 มีข่าวด่วนๆมาเล่าให้ฟังครับพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยแถลงร่วมจัดตั้งรัฐบาลหนุนอนุทินเป็นนายกครับ ขอบคุณข้อมูลภาพข่าวทั้งหมดจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยครับ วันนี้เพจ Facebook สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยลงข่าวนี้นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้ Facebook สามารถติดตามข่าวกดเป็นเพื่อนหรือว่ากดติดตามเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยได้ครับ จะได้รับทราบข่าวสารอย่างทันท่วงที วันนี้ข่าวนี้เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเลยนำมาอ่านให้ฟังครับ วันนี้สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยพาดหัวข้อข่าวว่าภูมิใจไทยเพื่อไทยแถลงร่วมจัดตั้งรัฐบาลหนุนอนุทินเป็นนายก เพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเป็นไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน 13 กุมภาพันธ์ 2569 นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมด้วยแกนนำพรรคร่วมกับคณะผู้บริหารจากพรรคเพื่อไทยนำโดยนายยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์ครับขออภัยครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและ นาย ภูมิธรรมเวชยชัยแกนนำพรรคเพื่อไทยแถลงข่าวผลการหารือ ในการเทียบเชิญร่วมการจัดตั้งรัฐบาลณที่ทำการพรรคภูมิใจไทย นายอนุทินกล่าวว่าพรรคภูมิใจไทยรู้สึกเป็นเกียรติที่ผู้บริหารระดับสูงของพรรคเพื่อไทยได้เข้าหารือเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลโดยทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันในหลักการว่าพรรคเพื่อไทยยินดีสนับสนุนให้พรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญญากาศทางการเมืองและเดินหน้าประเทศอย่างต่อเนื่องพร้อมยืนยันว่าบุคลากรของทั้งสองพรรคมีศักยภาพเพียงพอที่จะร่วมกันขับเคลื่อนประเทศสู่ความมั่นคงแข็งแกร่งและยั่งยืนด้านนายประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าเนื้อหาการหารือเป็นไปตามที่นายอนุทินแถลงพร้อมขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่ เชิญพรรคเพื่อไทยเข้าร่วมเจรจาโดยยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยพร้อมสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยในการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลขณะที่แกนนำทั้งสองพรรคจะมีการหารือเพิ่มเติมในรายละเอียดเกี่ยวกับแนวทางการบริหารราชการแผ่นดินและแบ่งงานด้านนโยบายในลำดับต่อไป นายอนุทินกล่าวเพิ่มเติมว่าการทำงานร่วมกันครั้งนี้จะยึดประโยชน์ส่วนรวมของประเทศเป็นหลักเปิดใจ ลบความขัดแย้งในอดีตและบริหารราชการแผ่นดินในฐานะรัฐบาลเดียวกันอย่างแท้จริงโดยการเชิญพรรคการเมืองอื่นเข้าร่วมรัฐบาลจะดำเนินการตามลำดับ จำนวนที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎร และอยู่บนพื้นฐานของหลักการและเป้าหมายร่วมกันเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและประชาชน ข่าว ชวิสาปทุมมาสวทนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวล่าสุดวันนี้ 13 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า 2 พรรคแล้วนะครับร่วมกันก็มีภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทย 2 พรรคนี้เสียงเกินครึ่งแล้วนะครับ 260 กว่าแล้วนะครับ ก็จะต้องเชิญพรรคอื่นๆเข้ามาร่วมอีก เพื่อให้มีเสียงสนับสนุนสักเกิน 300 ขึ้นไปน่าจะมีเสถียรภาพนะครับ ก็รอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ เบื้องต้น 2 พรรคนี้ร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลแล้วครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ